สวัสดีครับ เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับธงชัยเบนซินเล็กนะครับ วันนี้เจอเจอกับธงชัยเบนซินเล็กกับงานซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงสาระความรู้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องระบบ ไฟ ระบบรหัสต่างๆของเจ้า scoopy i นะครับ แต่ผมจะไม่พูดถึงเรื่องรหัสอื่นนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องรหัสที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่นะครับ มันเป็นรหัสอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับว่า เจ้า scoopy i ตัวนี้มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับ เป็นเกร็ดความรู้ที่คนใช้รถประเภทนี้ต้องรู้นะครับ โอเคครับ มอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับ มาซ่อมด้วยอาการสตาร์ทติดเร่งไม่ขึ้นนะฮะ สตาร์ทติดเร่งไม่ขึ้น แล้วอันดับแรกที่ผมได้เช็คดูไฟหน้าปัดนะครับ ตามที่ลูกค้าแจ้งมาว่ามันมีไฟกระพริบ มาดูพร้อมกันครับ ไฟกระพริบที่ว่ามันกระพริบแบบไหนนะฮะ เปิดสวิตช์ครับ สองวิ ตัวไฟกระพริบตัวนี้จะเป็นไฟบอกรหัสนะฮะ บอกรหัสโค้ดที่มันกำลังมีปัญหาอยู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รหัสแปดนะครับ ดูอีกทีครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคครับ รหัสแปดนะครับ รหัสแปดจะเกี่ยวโยงกับชุดเรือนลิ้นเร่งนะครับ อยู่ที่ เรือนลิ้นเร่งครับ รหัสแปดมันจะบ่งบอกถึงว่า เป็นตัวตรวจจับองศาของลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ วินาทีนี้คือ เราต้องหา จุดบอดนะครับ จุดบอดคือ ตั้งแต่สายไฟมาถึงตัว Map Sensor นะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัว Map Sensor Map Sensor จะเป็นตัวบอกตำแหน่งเรือนไอ บอกตำแหน่งองศาของลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ผมได้ตรวจเช็คดูแล้วมันก็ มันก็ปกตินะครับ ก็เลยพอดี มันเห็นไวเกินไป <laughs> ก็เลยมาเก็บสาระความรู้เล็กๆน้อยๆฝากผู้ใช้รถประเภทนี้ได้รับชมนะครับ ผมยังไม่แก้นะครับ เห็นไหมครับ สายไฟ สายไฟตัวนี้มันไม่ได้เกิดจากการ หนูกัดนะครับ ไม่ใช่หนูกัดนะครับ มันเกิดจากการเสียดสีของตัว ไอ ตัวโครงรถนะฮะ ตัวโครงรถกับสายไฟ นี่ฮะ สายไฟตัว ขาวคาดแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ต่อแล้วไอตัวรหัสที่ค้างรหัสแปด มันจะหายหรือไม่ แล้วหายแล้วถ้าเกิดรหัสแปดหาย เราต้องแก้ขั้นตอนต่อไปคือลบโค้ดแล้วก็รีเซ็ตใหม่นะ รีเซ็ตเรือนลิ้นเร่งนะ เดี๋ยวผมจะทำการต่อสักครู่ครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมทำการต่อสายไฟแล้วก็จัดระเบียบ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดสวิตช์ดูว่า มันที่ว่ารหัสแปด มันที่มันค้างรหัสแปดมันจะหายหรือไม่นะครับ มาดูพร้อมกันครับ เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ โอเคครับ เอาอีกรอบ เปิดสวิตช์ โอเคครับ รหัสแปดหายนะครับ หลังจากที่รหัสแปดหายนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการลบโค้ดนะฮะ ลบข้อผิดพลาด ลบข้อมูลในอดีตนะครับ ที่มันค้างอยู่นะครับ ทำการช็อตขั้ว ดี แอล ซี อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะฮะ เล็กๆน้อยๆ ถ้าเกิด ใคร ที่ ไม่ทำไม่ได้ทำไม่เป็นก็ควร ไปหาช่างนะครับ อันนี้ผม อธิบายให้รู้ถึงสาเหตุ เกี่ยวกับไฟกะพริบที่หน้าปัดนะฮะ หน้าเรือนไมล์ แต่ถ้าถ้าถ้ามีไฟสีส้มโชว์ เราควร ที่จะเข้าไปปรึกษาร้านซ่อมนะฮะ ปรึกษาช่าง บางครั้งมันอาจจะทำให้เครื่องยนต์ของเรา เสียหายได้ แต่ในกรณีนี้มันสตาร์ทติดขี่ได้แต่ เร่งไม่ขึ้นนะ คือ เด็กยังวิ่งแซงได้ประมาณนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เช็คดูข้อผิดพลาดในอดีตนะครับ โค้ด นะครับ เปิดสวิตช์ขึ้นแล้วมันจะมีรหัสที่มันเคยค้างในอดีตนะครับ เปิดสวิตช์ครับ อันนี้คือรหัสที่มันค้างในอดีตนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่มันค้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวที่เราแก้ปัญหาไปเมื่อกี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคครับ มีตัวเดียวนะครับ คือเจ้ารหัสแปดนั่นเองครับ เดี๋ยวจะทำการลบ ลบข้อผิดพลาด เฮ้ย ลบ โค้ดที่มันเคยติดรหัสนะครับ ในอดีต ก็คือตัวที่เราแก้ไปด้วยการ ต่อสายไฟนะครับ เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์นะครับ ผมจะดึงสายแล้วนับถึงห้าแล้วก็เสียบคืนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปั๊บ อ้าว <laughs> เอาใหม่ครับ เดี๋ยว เอาใหม่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสียบคืน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูหน้าปัด อันนี้คือได้นะครับ ถ้าไฟโชว์สีไฟสีส้มโชว์คือได้นะครับ ปิดสวิตช์ครับ ขั้นตอนต่อไป ปิดสวิตช์ ปัว ปิดสวิตช์แล้วเราก็ ช็อตไว้เหมือนเดิมครับผม ช็อตขั้วขั้วที่เราลบโค้ดไว้เหมือนเดิม แล้วก็มาถอดถอดตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับได้แล้ว ตัวนี้คือเซ็นเซอร์ วัดอุณหภูมิ น้ำมันเครื่อง โอเคครับ ขั้ว ดี แอล ซี นะครับขั้วที่อยู่จุกสีแดงๆเรายังช็อตไว้นะครับ ปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ดึงขั้วขั้ว ตัวนี้เราก็ค่อม สายไฟค่อม ตัวนี้จะเป็นการ เอ่อ รีเซ็ตกล่องนะฮะ รีเซ็ตกล่องทำการเปิด เปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ถอดสายออกนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจแล้วนับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ดึงครับ โอเค เดี๋ยว <laughs> นี่ครับ ถ้ามันได้ไฟจะกระพริบทีๆอย่างนี้นะฮะ หลังจากนั้นเราก็ปิดสวิตช์ ปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็เสียบ เสียบตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะคืน หลังจากนั้น ไอ้ขั้ว ดี แอล ซี ที่เราช็อตไว้นะครับ ยังยังยังไม่ออกนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นการ รีเซ็ตเรือนลิ้นเร่งนะครับ ด้วยการวิธีที่เราจะรีเซ็ตคือ บิดคันเร่งให้สุดนะฮะ บิดคันเร่งให้สุด เปิดไว้ บิดคันเร่งให้สุดนะครับ บิดคันเร่งให้สุดแล้วก็เปิด เดี๋ยวเดี๋ยว นะครับ บิดคันเร่งให้สุดครับ บิดคันเร่งให้สุดแล้วเปิดกุญแจ สังเกตดูไฟครับ ถ้าไฟกระพริบแล้วเราค่อยๆเบาคันเร่งลง อันนี้คือได้นะครับ เดี๋ยวเอาอีกรอบ บิดคันเร่งให้สุด เปิดสวิตช์กุญแจ หลังจากที่ไฟสีส้มกระพริบ เราค่อยๆคลายคันเร่ง ฟึบ นี่ครับ อันนี้คือได้นะครับ อันนี้คือได้ครับ หลังจากนั้นปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ถอด ถอดสายที่เราช็อตอยู่ขั้ว ดี แอล ซี ออกนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนเทสเครื่องนะฮะ ลองขี่ดู โอเคครับ หลังจากที่ ทำการ ซ่อมแซมเสร็จนะครับ แล้วก็มาเช็คดู ถือว่าอัตราการเร่งติดมือดีมากนะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะเกี่ยวกับรหัสแปดนะครับสำหรับเจ้า scoopy I ตัวนี้ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ